ยี่สิบเอ็ด ข้อนี้เป็นเรื่องเมทริกซ์เนาะไม่ยากเลย อันนี้ครูกำหนดให้นี้เป็น A B C ตามนี้เลยเนาะก็ได้เป็นเมทริกซ์ A คูณเมทริกซ์ B เท่ากับเมทริกซ์ C ถ้าเราอยากรู้เมทริกซ์ B เนี่ยเราก็จะหา inverse มาคูณเมทริกซ์ A เพื่อให้กลายเป็น หนึ่ง มันจะได้หายไปนะครับ ทีนี้เวลาคูณเนี่ยมันต้องคูณด้านหน้า เนื่องด้วย inverse เนี่ยมันมาคูณตัวหน้าเมทริกซ์เนี่ยไม่มีสมบัติการสลับที่เนาะเราอย่าไปคูณข้างหลังนะครับ ถ้าไปคูณข้างหลังอย่างเงี้ยจะผิดนะครับ โอเค อ่ะ เข้าใจตรงนี้แล้วเนาะ ทีนี้เราก็คูณกันก็จะได้เมทริกซ์ B เท่ากับ A inverse คูณกับ C เนาะ เดี๋ยวเราไปหาเมทริกซ์ A inverse ก่อน ก็คือไอ้เจ้าตัวนี้ หายังไง ก็เป็น หนึ่ง ส่วน det ก็ det หาได้จากอันนี้คูณลงเนาะได้ สอง คูณขึ้นได้ สาม เอา สองลบสาม ก็ได้ลบหนึ่ง เสร็จแล้วตัวนี้กับตัวนี้ต้องสลับที่เนาะ หนึ่ง กับ สอง สลับที่กัน เราก็ใส่ลบหนึ่งกับลบสาม ก็ได้เป็นแบบนี้ ไอ้ตัวนี้คือเมทริกซ์ A inverse ได้แล้วเนาะ แล้วเราก็เอาไอ้ตัวนี้ไปคูณกับเมทริกซ์ C ก่อนไปคูณครูขอกระจายลบเข้าไปก่อนแล้วกัน อันนี้ก็จะเป็นลบสอง หนึ่ง สาม แล้วก็ลบหนึ่ง เอาไปคูณกับตัว C เนาะ อ่ะ คูณกับเมทริกซ์ C ก็คือลบสอง หนึ่ง สาม สี่ เราก็คูณกันแนวนอนคูณแนวตั้งเนาะ เอาลบสองคูณลบสองได้สี่ เอาหนึ่งคูณสามได้สาม สี่บวกสามก็ได้เจ็ด แล้วก็ไปคิดตัวนี้ต่อ แนวนอนคูณแนวตั้งเหมือนเดิม เอาสองตัวนี้คูณกัน ก็จะเป็นลบสองคูณลบหนึ่ง เอ้ย คูณหนึ่งได้ลบสอง เอาหนึ่งคูณสี่ได้สี่ ลบสองบวกสี่ได้สอง แล้วก็ตัวนี้สามลบหกเนาะ ตัวนี้ได้ลบสาม คูณกันก็เลยเป็นลบเก้า ตัวสุดท้ายเนาะ สาม แล้วก็เป็นลบสี่ ก็ได้ลบหนึ่ง เรียบร้อยเนาะ ได้เท่านี้ ไปดูตามตำแหน่งเลย เขาต้องการ A B C D เนาะ A เนี่ยก็คือเจ็ด B ก็คือสอง C ก็คือลบเก้า แล้วก็ตัว D เนี่ยนะครับก็คือสี่ เราก็มาแทน สองคูณ A สองคูณเจ็ดเนาะ ไปบวกกับ B ก็คือสอง บวกกับ C ก็คือลบเก้า บวกกับ D ก็คือลบหนึ่ง สอง เจ็ด สิบสี่ สิบสี่ บวกสอง ได้สิบหก ข้างหลังรวมกันเป็นลบสิบเนาะ สิบหก ลบสิบ ก็เหลือหก ข้อนี้ก็ได้คำตอบแล้ว ตรงกับตัวเลือกที่สี่นั่นเอง